ฟัง่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับที่เรียกได้ว่าชายแดนทะลักคำเมนลุกคือซึ่งโดนนั้นบุกไทยวันเดียวถึง58ดําตลอดหลายพื้นที่และตลอดแนวชายแดนกันเลยทีเดียวพร้อมกับอัปเดตฝั่งของคำเมน ทั้งบ้านหนองจานแลยก็หุ้นเซนเนี่ยเรียกได้ว่าวิกฤตหนักเลยครับมีการประท้วงอดอยากมากมายถึง4 0พันคนพร้อมกับต่อเนื่องยาวนานถึง3วันติดต่อกันส่วนบุริบ้านหนองจานเองครับตอนนี้ก็ยังต้องบอกว่าเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพราะ คล้ายกับว่าขเมรนนั้นกําลังจะสร้างภาพให้เกิดความรุนแรงจากฝั่งไทยเราโดยเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์กองทับภาคที่2กันก่อนซึ่งก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เหมือนจะเงียบแต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาพุ่งอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากศูนย์ปฏิบัติการกองทับภาคที่2เองครับก็ได้สรุปสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาออกมาเป็นที่เรียบร้อยประจำวันที่3ตุลาคม กลายเป็นว่าสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ครับมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาโดยตรวจพบโดนบริเวณพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจ,จังหวัดบุรีรัมยล์1องลำอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อีกสองลำครับพื้นที่ภูผีหนึ่งลำพื้นที่โดนตวนหนึ่งลำพื้นที่ภูมะเขือ14ลําลำพื้นที่พลานหิน8ก้อนหนึ่งลำพื้นที่ปราสาทพระวิหารอีกลําลำพื้นที่ปราสาทตาควายมากถึง20ลําลำและก็ พื้นที่วัดหัวอ่างสามัคคีอเภอปนมรักวัดสุรินทร์อีก2ลำรวมทั้งหมดครับที่ขมรบุกล้ำดินแดนไทยเราบุกประชิตดินแดนไทยเรานั้นมากถึง58ลำในวันเดียวโอ้โหถือว่าเยอะมากและก็อาจจะติดอันดับต้นๆเลยกับการที่โดนขมรบุกมหาปรชิตแบบนี้ซึ่งทีแรกเนี่ยดูเหมือนจะแผลล่วลงไปสําหรับการยั่วยุการก่อกวนแต่สุดท้ายแล้วครับวันนี้เราก็ยังมีการเห็นอย่างต่อเนื่อง 58าลำไม่ใช่ธรรมดาโดยเฉพาะบริษาทตาควายนั้นที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สําคัญเลยที่กําลังทั้งสองฝ่ายนั้นตึงเข้มข้นทั้งคู่นะครับก็มีโดนขเขมรบุกประชิดมาเนี่ย20ลำกันเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้ปัจจุบันครับฝั่งไทยเราเนี่ยก็ยังคงวางกําลังตามนันที่มั่นเดิมและก็ยังติดตามความเคลื่อนไหวของขเขมินะครับรวมไปถึงเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์นี่ก็เป็นการอัปเดตจากกองรปที่สองที่ได้สรุปสถานการณ์ในใจนนออกมาครับประจำวันที่3ตุลาคมส่วนอีกเรื่องราวนนนึงนะครับเป็ม่ ใหม่ของภาคที่2เองก็เดี๋ยวมาชี้แจงนายกหลังจากลงพื้นที่แนวชายแดนไทยของเราในวันนี้ก็มีการบอกว่าปัจจุบันครับวางกําลังควบคุมระยะสําคัญที่จะได้เปรียบทางยุทธวิธีรวมไปถึงเพิ่มมาตรการเฝ้าตรวจการพร้อมกับปรับปรุงที่มั่นดัดแปลงให้แข็งแรงครับปรับปรุงเส้นทางที่มีการเก็บกู้ทุนระเบิดและก็ยังปรับปรุงแ,แผงเผชิญเหตุให้พร้อมและก็กำกับดูแลเรื่องของสวัสดิการนี่เป็นพื้นที่ของภาคที่2นะครับเป็นการอัปเดตออกมาที่ชี้แจงล่าสุด เกี่ยวกับพื้นดีนแนวชายแดนของไทยเราซึ่งก็ต้องเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับยังชะล่าใจกับขมิดไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าฮุนเซนนั้นสั่งการทําได้ทุกอย่างว่าไหนเราไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องรับมือแล้วนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับมาพูดถึงเรื่องประสาทคนากันบ้างซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ครับผมก็ได้มีการบอกว่าขมินั้นมีการลุกล้ําประสาทไทยเราอีกแล้วแต่โคโกกองทัพบ,บกเองก็เดี๋ยวมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของประสาทคนาและก็ช่องรายีจังหวัดสุรินทร์ที่เหมือนกับว่าอาจมนน นั้นเข้าควบคุมพื้นที่หลังจากมีการสร้างบันไดไม้ซึ่งกองทัพบกของเราครับก็ได้มีการชี้แจงออกมาว่ายังไม่ได้รับข้อมูลอาจจะต้องถามรายละเอียดในพื้นที่ของจองหซูดินและก็กองทัพที่สองอีกครั้งหนึ่งซึ่งหากพบว่ามีการลุกล้ำสร้างบันไดขึ้นมาจริงๆครับก็จะต้องมีการรื้อถอนออกไปถ้าเกิดเป็นพื้นที่อธิบไตยของไทยเราโดยมีรายงานข่าวจากในพื้นที่นะครับว่าปราสาทคนานั้นเป็นซากปราสาทขนาดเล็กตั้งอยู่บนชะงงงอนผาด้านหน้ามีสระน้ํา2แห่งก็คือสระน้อยและก็หนองคนาเดิมทีีเน่ย ฝั่งไทยเราไม่มีเส้นทางเข้าเลยเพราะว่าตั้งอยู่ในป่าลึกต้องใช้เวลาเดินทางเข้าถึงประมาณ3ชั่วโมงส่วนฝั่งกัมพูชาครับใช้การไต่หน้าผาขึ้นมาก็ยิ่งยากกว่าเราซึ่งก่อนในปี54นั้นไม่มีกําลังของทั้งสองฝ่ายอยู่ในพื้นที่เลยโดยฐานพรานไทยและก็ต่านกัมพูชานั้นจะเดินละตะเวนร่วมกันแล้วนัดไปพบกันที่ปราสาทคณาที่เป็นเหมือนจุดประสานงานในช่วงก่อนปี54 นะครับแต่ว่าหลังจากมีการปะทะกันในปี54ทหารกัมพูชาครับเข้ามาควบคุมพื้นที่ปราสาทและก็สะนามทั้งสองแห่งเลยซึ่งหลังจากการปะทะกันครับฐานพราน่า่ปักทงชัยก็ได้มาลัตเะเวนที่ปราสาทคนาแต่ในเวลานั้นเองฐานกัมพูชาก็ไม่ยอมให้ฐารพรานของเราเนี่ย ข้าไปพื้นที่ฝ่ายไทยเราเองก็จึงใช้วิธีตัดถนนเข้าไปเลยครับจนในเดือนธันวาคมปี54ทหารได้ของเราก็ใช้กําลังผักดนันด่านกัมพูชาออกไปซึ่งตอนนั้นทางกองทัพบ,บกบอกว่ามีฝั่งเขมรนั้นสูญเสียจากนั้นฐานพรานของเราเนี่ยก็นํากําลังไปตั้งฐานและก็ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้นี่ก็เป็นการอัปเดตจากโฆษกกองทัพบ,บกนะครับที่ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับ ประเด็นในเรื่องของปราสาทคณาต้องรอข้อมูลยืนยันอีกครั้งหนึ่งแต่ที่แน่ๆเนี่ยเชื่อเลยว่าปี54ขเมนก็ยังก่อกวนเราแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเอาลรมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับโยเข้ามาบดีบ้านหนองจานกันบ้างนะครับที่ล่าสุดขเมนเอาอีกแล้วนําอีกแล้วครับนำคณะไอโอทีลงพื้นที่เพื่อที่จะตั้งใจเห็นจากไทยผลักดันแต่ว่ากลายเป็นโบแตกครับมาเสียงานมาเสียเวลาเพราะว่าไทยเราวันนี้ ไม่มีปฏิบัติการเลยกับวันที่3ตุลาคมซึ่งก็เป็นกองทัพกัมบูชาและครับที่พาคกะนสังเกตการอาเซียนชั่วคราว i อโเนี่ย ลงบดีบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วเพื่อที่จะมีการเข้าตรวจสอบสารที่จริงและสังเกตการรวมถึงมีการทําบันทึกรายงานในพื้นที่ชายแดนด้วยนะครับจุดนี้ถ้าเกิดจําไม่ผิดน่าจะมาเกิน10ครั้งได้แล้วที่สําคัญไปกว่าน,นั้นครับขามรก็ยังไม่มีท่าทีที่จะอบพยพเลยออกจากบ้านหนองจานแถมมีการขนเด็กเข้าพื้นที่นําคณะไอโอทีเข้ามาตรวจสอบหวังที่จะตบตาชาวโลกซึ่งก็คล้ายกับว่ากําลังจะสร้างให้เกิดภาพรุนแรง จากฝั่งไทยเราแล้วทางผู้นําของขเขมรบ้านองจานหรือว่าผู้ว่าเนี่ยก็ไม่ได้มีการส่งแผนอุปยบกลับมาด้วยแต่ถ้าเกิดชาวกัมพูชาเนี่ยบุกรุกแผ่นดินของไทยเราและไม่ปฏิบัติตามข้อความที่มีการปักป้ายก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามพรบรคนเข้าเมืองและก็พรบรป่าไม้ซึ่งตอนนี้เนี่ย อย่างปุ๋บ้านหนองยากแก้วนะครับจริงๆแล้วเราก็สามารถดาเนินคดีได้เลยนะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่ก็ต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็มีการเน้นย้ําอีกครั้งนะครับว่ากองกําลังบุรพาเองจะต้องรอคําสั่งจากแม่ทัพภาคที่หนึ่งให้ดําเนินการตามกรอบอีกรอบหนึ่งนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับปุ๋ยบ้านหนองจานที่ขมรเหมือนจะมีการสร้างภาพความรุนแรงเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับอย่างที่เห็นในภาพเลยก็คือมีทั้งเด็กมีทั้งคนพิการ มีทั้งคนแก่เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้มีชายชะกันเลยโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคเขมรก็เหมือนจะเล่นบทละครตบตาชาวโลกมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเอาตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อแล้วให้บทไทยเราเป็นผู้รุกรานแต่ว่าไทายเราก็ทําตามกรอบกฎหมายที่เรามีอยู่เพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของไทยเรา100%ก่อนหน้านี้นขเขมรก็มีทีท่าว่า้อยากจะคุย RBC อยากจะคุย JBC สุดท้ายคุยอะไรก็ ไม่เป็นผลเลยโดยก็ต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับขเมนตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าจะทําอะไรแต่ที่แน่ๆผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ย ต้องเล่นละครตบตาอย่างแน่นอนเราก็พอดูออกพอจับออกแล้วเดี๋ยวรอชมรอบเดทกันนะครับเอาละมาตามต่อกับสถานการณ์อีกเครื่องหนึง่งความบดยากเป็นผลแล้วเศรษฐกิจเป็นผลแล้วกับการที่เราปิดด่านล่าสุดเลยครับแรงงานาเหมรนหลายพันคนเนี่ยลุกคือประท้วงโรงงานและก็รัฐบาลหุนเซนด้วยการขอขึ้นค่าแรงและก็สวัสดิการหากว่าเมินเฉยนั้นขู่จะประท้วงไปทั่วประเทศเลยโอ้โหตอนนี้ถือว่าการปิดด่านของเรามันทำให้เศรษฐกิจของามเขมรนนั้นย่ำแย่ แบบทันตาเห็นเลยนะครับเพราะสถานการณ์การประท้วงของแรงงานกัมบูชานั้นเนี่ยคงตึงเครียดสูงอยู่โดยล่าสุดมีผู้ประท้วงรวมตัวกันเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสําคัญต่อเนื่องกว่า 3- มถึงสี่พันคนซึ่งแรงงานเหล่านี้ครับเรียกว่ายังคงปักหลักชุมนุมและและก็ปิดถนนทางหลวงหมายเลข3บริเวณหน้าโรงงานที่จังหวัดกําปงสปือและก็มีรายง,งานเพิ่มเติมครับว่าการจราจรบริเวณหน้าโรงงานนั้นเกิดการติดขัดอย่างหนักโดยมีรถสะสมยาวกว่า10กิโลเมตรแล้วการประท้วงครั้งนี้เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อเรียกร้องให้โรงงานนั้น ดำเนินการแก้ปัญหาเกี่ยวกับค่าแรงกับสวัสดิการและที่สําคัญครับคือยังส่งสัญญาณเตือนไปยังโรงงานและกรัฐบาลด้วยว่าพวกเขาเนี่ยจะทําการชักชวนแรงงานทั่วประเทศให้ลุกฮือประท้วงพร้อมกันเลยหากว่าข้อเรียกร้องและปัญหาของพวกเขาถูกเพิกเฉยโอ้โหงานนี้ฮุนเซนตายอย่างเขียดวิกฤตหนักแล้วครับถ้าเกิดมีการประท้วงกันจริงๆซึ่งโรงงานนี้เนี่ยมีพนักงานประมาณ5,300คนซึ่งก็น่าจะเป็นนิคมคุตสาหกรรมด้วยนะครับการที่ขาเมอนออกมาเรียกร้องมันอาจจะเป็นต้นฉบับต้นแบบเนปาลเลยก็ได้ เพราะวันนี้ไม่ใช่วันแรกครับแต่เป็นวันที่3ของงานประท้วงซึ่งเริ่มประท้วงมาตั้งแต่วันที่1ตุลาคมและก็เริ่มจับปิดถนนทางหลวงหมายเลข3าลงไปภาคใต้ของขเขมรแล้วเอาอย่างไงก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะเป็นโมเดลแรกของขเขมรหรือเปล่าหลังจากการปิดด่านของไทยเราเนี่ยมันก็สร้างผลกระทบอย่างมากต่อหุ้นเซนต่อหุน้นมาเนตและก็ต่อรัฐบาลของขเขมรเองอย่างไงก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันนะครับทั้งพื้นที่กองทัพที่2 เพื่อที่กองทัพภาคที่1บ้านหนองจานที่ต้องรอความคืบหน้าเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย